ครับผมนี่แหละครับ ครับนานาฝากกันด้วยครับเรื่องขยะครับผม เอามากก็อย่าลืมมาครับ
ครับนานานี่ครับ ปลาสมครับผม ปลาที่ตกมา
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบ สไตล์อีสานครับผม นี่ครับเช่นเดิมครับนานา คลองพญาบันลือเหมือนเดิมครับอีกจุดหนึ่งครับผมจุดนี้จะอยู่ช่วงหลังโรงเบียร์สิงห์ครับผม ครับนานาก็วิ่งเลียบคลองมาเลยครับผมจะอยู่ช่วงหลังโรงเบียร์พอดี อ่าโอเคครับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นน้ำหมักผลไม้รวมเช่นเดิมครับนานา ลองมาลุ้นมั้งครับ สิคือบ่มื้อนี้ก็ลงเบ็ดไปหกคันครับผม อ่าเบ็ด เจ็ดฟุตครับห้าคันแล้วก็หกฟุตคันหนึ่งครับนานา อ่านี่ก็ตะกั่วค่อนข้างหนักนิดนึงครับผมแปดสิบถึงร้อยกรัมเหยื่อก็เหนียวนิดนึงครับผม เป็นน้ำหมักผลไม้รวมเช่นเดิมครับนานา โอเคครับถามมาลุ้นครับว่าจุดนี้สิมีแต้มบ่ครับผม ลุ้นเลยครับ ไปดูกันครับมันติดบ่ เดี๋ยวเป็นแต้มแรก ครับนานา แต้มแรกครับผมเป็นปลารับแขกเช่นเดิมครับปลากระมังครับนานา ขาประจำครับของเขาตอนรับแขกประจำครับ ตะเพียนครับผม แต้มที่สองครับ นี่ลืมเอากระช่างปลามาครับนานา <laughs> ผมว่าที่มาซื้อก็ลืมลืมซื้อครับผม ครับก็เลยใส่ถังถังเหยื่อตกปลาเนี่ยแหละ ถังเหยื่อหมักปลาเนี่ยแหละ แต้มครับนานาครับผมตะเพียนครับผม มารับแขกมาอีกแล้วถุงหนึ่งครับ ตะเพียนกระมังครับผมขาประจำข้องนี้ครับ จะได้ลืมเอากระชังปลามานำครับ อยู่หรือมั้งครับนานา หลังอีกแล้วหลังเก่าอีกแล้วครับผม ครับนานา เพียนครับผม มาอีกแต้มครับผมปลารับแขกเข้า ครับนะปลากระมังครับผมใส่สวยครับผม ขอกันมาอีกโอ้ยเงินแล้วครับ โอ้แล้วนั่นก็กินนี่แล้วเนาะ ครับนะนะชุดตัวหนึ่งกับสีใดตัวหนึ่งแล้วครับผม แก้มครับนะนะปลากระมังครับผม นี่ครับ ครับนะไม่แก้มครับผมปลากระมังครับ ปลารับแขก หมานครับผม โอ้ยบ่ได้ลังหนึ่งเอาลังหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งรถตัวหนึ่งได้ มาเรื่อยๆครับนานา ครับนานานี่เป็นเวลาบ่ายบ่ายโมงกว่าๆครับผม กับสภาพอากาศเริ่มครึ้มมาอีกแล้วครับผมนานา ทั้งครึ้มทั้งลมครับผม ลงเพชรได้ประมาณสองชั่วโมงกว่านี่ครับนานา ครับมือตึบมาเลยครับ โอ้ เบิ่งสถานการณ์ครับกันบ่คือผมก็สิเก็บเบ็ดกลับแล้วครับนานา เสียงมาไหนครับป่ากับฝนนี่ครับผม ปรากฏหน่อยครับผม โอ้ยแต่ปลากระแยงครับ ครับผมจะปล่อยครับผม หน่อยโพดครับ อยู่ครับนาเบ็ดง่างเลยครับผมน่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ย ครับนานานี่มันจะมาตอนเอาเผลอครับผม ครับผมจำไว้เป็นประสบการณ์ครับ <laughs> ก่อนจะออกไปใส่ไปซื้อหยังก็เปิดหน้าลอกไว้ครับนานา ผมซับเผาเองครับผมบ่นาเลยครับผม มาถึงจอดรถเกือบบ่ทันครับแนมมาเห็นแต่คันโกงหยวบๆอยู่ครับผม จอดรถแล้วก็แล่นมา มันก็เงียบครับบัดนี้ ผมก็เปิดกล้องผมไปวัดเบิ่ง เบ้ามาเลยครับ พอจะเอาคันเบ็ดขึ้นมาเนี่ยครับมา อยู่จั่งซี้ครับผมเสียดายแฮงครับผม ไม่ครับนั่นน่ะ ต้องมี ต้องมีมาอีกครับผมแต่มันเข้า มาละไม่แก้มครับกำมังครับผม ใส่เด็ดเดียว กินแล้วครับนะ หลังสุดท้ายกินดีครับครับ แต้มครับผม ปลากระมัง ส่วนมากก็มีแต่ใส่ทอดแหละครับหลายมื้อนี้ ครับมาแล้วครับผมครับ ปลากระมังครับผมใส่เด็ดเดียวมาอีกแล้ว โอ้ยเด้อ ดึงมันแห้งนึงครับนะโอ้ยปรากฏหน่อย อู้ บ่สมศักดิ์ศรีเลย ครับนะนะมั่งไม่เปลี่ยนครับผม ใส่เดียวกันมาเลยครับอยู่นี่ครับปลา ไม่เตรียมครับผม ปลากระมัง เขาดีครับนานาจุดใดคือกันหมดโลดครับปลากระมัง มาเรื่อยครับ แต้มครับนานาปลากระมัง เช่นเดิมครับผม ครับนานาก็นี่เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามเกือบสี่โมงแล้วครับผม ก็เหงื่อก็หมดแล้วครับผมเที่ยงละ นี่ครับผมรอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวก็ทยอยเก็บเบ็ดแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่า บ่แห้วครับนานาปลายังถือว่าเขาอยู่ครับผม โอเคครับต่อเบื้องรอบสุดท้ายว่าสิได้แต้มเพิ่มบ่ครับผม ครับครับจะมีปลากายขึ้นอยู่หันครับขึ้นหลายเทื่อแล้วครับ อันนามักตีปลากายครับมาจุดนี้กันเลยนะครับ ตีไปเลยครับผมเห็นขึ้นหลายเทื่อแล้ว อ่าตัวใส่ประมาณ สองสาม โลอยู่นะครับปลากายตัวนี้ โอเคครับหน้าก็ลุ้นกันต่อไปครับผม ครับนานา นี่ครับเป็นขยะผมครับผม ขวดเอ็มร้อยขวดน้ำครับผมแล้วก็ ถุงขนม แล้วก็ห่อเข่าครับผมถุงกับเข่าครับ ครับนานาฝากกันด้วยครับเรื่องขยะครับผม เอามากก็อย่าลืมมากลับเนี่ยครับผม จะได้เป็นไม้ที่นาตก ขยะหลายกับผู้เป็นตาตกครับผม เบื้องเหลือมันจังไรหรอครับนานา หน้าหลายท่านก็จะรู้ตัวครับขยะเยอะเวลามาตกปลาเป็นจังไง ฝากกันด้วยครับนานาอันนี้ครับ ยาวมากอ่ะอย่าลืมมากลับนะครับผม ถึงมันสิหน่อยถึงมันบ่หน่อยบ่หลายก็ก็เป็นขยะคือเก่าครับผม โอเคครับนานา หลังสุดท้ายกินดีครับมื้อนี้ ครับทยอยเก็บเบ็ดครับผม ครับนานานี่เวลาเก็บเบ็ดแล้วครับผม เหยื่อก็หมดแล้วครับก็เงียบไป พอสมควรนิดนึงครับ กับประมาณสี่โมงครับตอนนี้ ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับนานา ครับผลงานมื้อนี้ครับนานี่ครับผลงานของผมมื้อนี้ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม ครับ มีแต่ปลากระมังครับผมใส่งามๆครับมื้อนี้ ครับ โอเคครับนานา ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับผม มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องสายลมบ้านทุ่ง โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนด้วยครับผม
ครับนานานี่ครับ ปลาส้มครับผม ปลาที่ตกมาได้ก็มาเฮ็ดปลาส้มไว้กินครับผมถนอมอาหารไว้ ครับสูตรสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผม เอาไว้ทอดกินครับผม ครับ ก็หมักไว้ประมาณสัก ห้ามื้อนะครับจั่งซี้ ได้เอามาทอดกินครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำปลาส้มอยู่ครับผม ช่วงนี้ช่วงทดลองครับ หลายๆสูตรก็เอามารวมกันเป็นผสมนี่ครับ โอเคครับผม